สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกหม่องทุกบ่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนั่งพี่น้องยามค่ำยามแรง กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย
เอาปลาเนี่ยผูกลูก
ปันโตชื่อที่แค่ลอยได้นี่
ปลาแท้ไก่ๆบ่
เออ คักปันยัง
เก็บเขา
รายการรายการ
นี่ดอกไม้
กระเป๋าบ่
ดอกไม้
เออรายการ
ได้การอ่ะ
เอา เคยถวยเปล่าแล้ววิ่ง
น้ำเมียมาบ่ได้ถ้วยเปล่าว่าหุ่น
ได้ตั้งสองถ้วย
ในการในการจะเอ้าโจทย์ยังบ่ทันโจทย์เนี่ยซื้อไว้ ไว้มันจังมันจังตุ้ย
อันใช่ข้าวละพี่อัน
ไม่ใช่ผักแกนลอย
น้ำเบื่อแล้วเนี่ย
เอากินแต่
มาบุกไหม
ขนมอยู่ใส่
กระผูกเด้อ
เอาเอามาเอาเค้กมาใส่กระตุก
แล้วเค้กมาแม่เจ้าของเค้กมา
เค้กก็อยู่ตู้แล้ว
ร้องเพลงเป็นอยู่บ่
โอ้ยตกใจเลย
จะตื่นอันนี้นะ
ไม่ยิงเห็นแล้วนั้น
ลงไว้
จนตื่น
เขาพวกมานั่งมาร้องร้องเพลงร้องเพลง
มันเรื่องมันขายก็จนจบ แรงไปโต แล้วก็เดี๋ยวผมโจโต๊ะอีกแล้วเนาะ โจเป็นคนคุม
โต๊ะบ่ดังก็ทำพอโต๊ะ
พูด
เรียกว่ามีใหญ่พ่อมันก็อย่างเที่ยงแท้
มาแม่เรามา
บวกหนัว
ลุยไป
ก็มั้ง
หืม หัวยังยังบ่อิ่มเอา
ยังเงิน
ยังเงิน
อาจจะต้องว่าข้าวใส่
ได้แล้ว
แม่เอ้ยยังเงินเด้อเอ้ยมันใจ
แม่ใส่สัตว์ซุ่มนะใช่มึงบอกเขาจะงงลูก
ไปนั่งตอบว่า
ยังไม่ทันมาเขาจะมากินยังก่อน
แล้วจอบจอบหอดพ่วงนะแล้วจอบเลย
บ่ได้หมดแต่กิน
พ่วงสิฮะ
โอ้ยแนวไหนล่ะเพิ่นมัน
เรื่องมัน
โอ้ยนะจะสิทีมกระตู
อยากมันอยู่ไกลแน่
ไม่ได้
ไกล
ยากแล้ว
ตัว
เพลงเบา
ทุกเขาแห้ง
ปิดเลยเลย
Disconnected.
อันนั้นปิดไปก่อนเลยลูก
บอกบอกกูนั่งได้กูจะไม่นั่งแค่เพราะคนมันหนัก
เพลงเฮ็ดนี่นั่นดิ
Happy birthday เลย
ลองบ่เป็นก็เอาตัวนี้แล้วเต้นตรงเต้นตรงมา
เอ้าครับจำให้นะ
ใส่กับลุงมีเหมือนนั้น แม่เท่าเอ้ยแบบแปดรอบผมยังเก่ายังจบ
เอ้ย
ปลากับอันที่ปลาอย่างที่นั่นเลย
ทางบกกินห้องเด้อ
เจ้าไปเป็นนางเนี่ยป่ะ เนี่ยมึงมองพวกมันหมา
หัว
ไอ้คนท่านจะเหมาะใช้ทำไมก็ใช้เราแล้วคน ด้านแล้ว
มากินเลยมากินเฮ้ยจะไปเห็น
เราไปย่านคูนได้คนอื่นเนี่ยกว่าบ่เลยบ่โดด
เมื่อบุญบ้านเฮาถามมาส่งเจ้า
หนาว
ถามมาส่งเจ้านะเจ้าบ่เร็วคุณก็คนนี้กินอาหารไปเอารถไปส่งกูพอดีกู
หัว
กูรถยาก
เสียเฮ็ดแนวใดสนะ
กูก็มาคนเดียวกูบอกจอดเลยนะก็โทษกูมากูก็เลยไม่รู้จักชนะเลย
ก็บ่ให้เอารถมาส่งไปเฮ็ดได้ได
แก เป็นแกะอะไร
แล้วใส่บอกไก่
เว้ย
สาวนางเก๊คิกบุปิน
แล้วเคยเถื่อเคยจัด
เพิ่นบ่เคยได้เค้กพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยได้งานวันเกิดน้ำบ้านน้ำเมืองเขา เก๊เค้กก็บ่เป็น
แต่พ่อบัว
มานะแม่แม่เท้า
ต่อไปซื้อน้ำเฮาเด้อเค้ก
มากินน้ำเขาอันนั้นก็
เทียนเทียนเขาแค่ใหม่ตัว
เออ
เขาเห็ดเค้กขาย
เทียนอิสระ
เปิด
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวเป่าเค้กมือเทียนบ่เลี้ยงอ่ะนะ
ฮะยังยังเหลือบ่อิ่มแต่เงินเฮาก็ได้
อ่าจักเล่มมารวมเบิดนะ
กล่องเดียวนี่
รวมเบิดจักเล่มจักเล่มนะมังกรตาเนี่ยก็ใส่ได้กล่องละสาม
หกเจ็ดเลน
เจ็ดเล่มใส่สามกล่องละสามเอา
ไปหนังไอ้นี่ซุ
มา
เขาเลย
เขาเลย
จะสิบังเขา
มาวันจันทร์กันเขา
เอาบังน้อย
ปลาอันนั้น
ใช่เด็ก
ช่วงไม่ใช่ปลาโลมา
ปลาเงินปลาเงิน
มึงอิ่มแล้ว
ตัวละสองแสนห้า
เอามาเห็ดมามาปรุงไว้เป็นขาวว่าขาว
ไปถามมันว่า
ว่านั่ง
ลูกมัน
นั่งเขานั่งที่ที่ตู้เย็น
จัดงานย้อนหลังพี่น้องงานวันเกิดน้องแม็ก
น้องขอบมกขอบใจเด้อมากินอันนี้นะ
งานวันเกิดน้องแม็กย้อนหลังเพราะว่าตอนน่ะค่างานเบาไก่เนเนาะซับซ้น
สวัสดีพี่น้องตัวนี้ชุบเดี๋ยวตั้งแล้วขอตั้งเลย
จัดเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเอาญาติพี่น้องซ้ำนี้แหละเอามากินข้าวสามัคคี งานเพิ่นสิมีซ้ำนี้พี่น้องปีนี้ลูกโป่งมาลงตรงเต้งอยู่ซ้ำนี้แหละ
ตอบรับรุ่นน้ำจะเสียเมียอีกลูกเขาล่ะ
เบาหลาสิเอาเมียอีกเป็นบ่
ไกลขนาด
ไม่ได้งานเพิ่น
อีกบ้านท่าเรือผมเด้อไปโลด
ได้ขนาดได้ข้างล่าง
นี่เขาก็เดินเรื่องของเขาเนี้ยนะ
เดี๋ยวได้ขนาดเดี๋ยวได้
รอเลยพอดี
เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้พิธีงานวันเกิดปีนี้พี่น้อง
หนาวนี่มอมอหาวเยอะแล้วพี่อากาศหนาวแล้วนี่
เอาเรียกก็ได้บ้านท่าเรือเขารู้
หาหมูเงินซอยมาแล้วบัด
ผิดอะไร
จังนี้หน่อยที่สว่างนะมุ่งนี่เป็นได้
มันจังบ่ได้ขี่รถบ่
เออ
ยาละทงกันเลยบ่
นั่งมาทงรถ
นี่เคยกันเลย
มาหักที่นะ
คือสาวใส่ขอบ้านท่าเรือ
จะมาตีจะมาตี
มีกูกินได้จัง
มันเดือเคยไปแล้ว
ปิดไฟ เอาแต่ไฟเสียงสี
อย่าอยู่ไปลงไปอยู่ใกล้ๆยังลง
มันก็บ่หุ่งเลยเนาะ
อ้าวมันเป็นยัง
โทรศัพท์มันแจ้งบ่
แจ้งมาแจ้ง
เขาเห็นนะ
เขาเคย
งานขาม
อยู่แล้ว
ปิดซะนะ
กับไพ่กับไพ่
ตริงติงติงน้ำแม่น้ำแม่นี่อะ
เฮ้ย
Happy birthday
บ้านเปายังวงไปแม็กไป
ล่มเนาะ
คือก็ไปดิ่ง
อยากจะได้อันนี้
ถามมาหายางมากแม็ก
เพิ่นบ่แม่
ต่อเลย
แม่ไปเตรียม
หน้าท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ตัวน่ะทรายตัวนี้น้องแม็ก
ตีเรียงไหน
กันดอก
แกะของกันเนาะ
สองเด็กบ่
เจ้าของเค้กพี่น้องกำลังกำลังเปิด
พูดพูดไปวางมันล้มมันบ่อยู่แล้วมันม้อยนะฟัง
ลอกเล่นบ่เป็น
หน้าหนาประตูหน้าหนาประตูค่ะคือได้จังย่อมากก็ได้
ไปใต้อยู่ในของทำใต้แล้วก็ย่อออกมาเออไอ้บะมงเป็นผู้ย่อ
เอาที่เบิร์ดอยู่นะยังจะได้จังย่อ
Happy Birthday อยู่ในก็ได้บ่มันจังบ่ล่มเนาะ
ลงไปห้ามเลย
วันเกิดบ่าวฉลองวันเกิดบ่าวย้อนหลังให้บ่าวแม็กพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องมากันเต็มเลยพี่น้องโอ้ยน่าอยู่ กำลังอยู่ว่ายอดจากนั่งนี่แหละอ้าว ขอวันเกิดน้องบ่าวแม็กกับอาซ่าเนาะแต่ว่าจัดย้อนหลังให้บ่าวแม็กนะจนว่าอ้ายฮะน่ะมื้อนี้พี่น้องมาทำได้ลง
จริงๆนะแต่ของเกิดนางอยู่นี่เค้กนี่พวกกันไปล้างบ้าน
อ่ะ
เออแต่จะยกไม้เป็นเพื่อที่เป็นพุทธโอ้
เออแม่นแม่น
นี่จูนี่นั่งอยู่นี่
เกยอยู่
ถ้ามันยกเอาเออเค้กเนี่ย
การเตรียมงาน
แบบไผ่นะเนาะ
เตรียมงานวันเกิดพี่น้อง
ปิดประตูก่อนที่หลังปิดประ
ปิดประตูปิดประตู
เอออันนี้ย้อนหลังบ่แม็กให้เบียร์
ย้อนหลังให้บ่าวแม็กพี่น้องเอ้ย
เออ
จัดงานวันเกิดย้อนหลังพี่น้องเอ้ยมันบ่ทัน
อันน้องใช่ล่ะเนาะ
อืม
แป๊บเอาจะมาเปิดทั้งที
ไปโลดไปเลยย่างโลด
เปิดนะ
งานงานก็มี
ทำจากเตรียมแผนจริง
ร้อยเขาลัง
ทำทาง
มาตั้งกันนะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
มันเอาไปเขาเพลง
อธิษฐานแล้วล่ะ
อธิษฐานเอาแล้ว
อธิษฐาน อธิษฐานเลยจะพร้อมเค้ก
คนคนคนโมเมนต์เขาเค้กตื่นเต้นคนเป่าเค้กนะเนี่ย
จะว่าก็ตื่นเต้นนะ
ไปดีพี่น้อง
ตื่นเต้นกว่าเจ้าของเค้กอีกว่า
เจ้าของวันเกิดอีกรุ่น
โอ้ยยังเป่ายังเป่า
ยังเป่าแล้ววะ
เป่า เป่าเอาเบิ้ง ว้า
ยังได้ยังได้นะยังนะ
กินเบิดได้เอาให้แล้วว่ะ
ซ้อมมันต้องมาส่งเสริมต้องมาเสริมแต่แม่ไม่ได้เป่าแล้วแล้ว
เอายกออกไปอันแบะอันทำนาหน้ามานี่ชาวจ้าน
ของเฮา
ของเฮาเหมือนกัน
ได้แค่บอกไป
นี่แม่ปักอู้สอรี่ พี่น้อง ไอ้พี่น้องสาวกรุงเทพพี่น้อง มาจากกรุงเทพแล้ว อากินเขาเขากินเขาเนี่ย เดมีดมีดตัดเค้กอ่ะนี่ดิ มาน่ะสลองเลยนะสลองอันหนึ่งเดียว
นี่แหละเพลงผูกแขนกับเพลง
พี่น้องมึงยอดแล้วยอดแล้วเริ่มแล้วอุ่นเครื่องไว้ก่อน มักม่วนมักม่วนเพราะอันครอบครัวนี่มักม่วนว่ะ ต้องมัก
อันนี้พี่น้องเอ้ย พ่อแม่ของแม่เด้อ
ไปยังก็เตรียมไปยัง
พี่น้องเบิ้ง ของเบาไก่พี่น้องของเบาไก่ บ่ได้มาแต่ฝากเงินมาผูกแขนน่ะ
คนละใบ
ยืมผูกก่อนนะ
ผูกจำได้ครับผูกจำได้กับผูกรอดแพ้น้ำเจ้าแล้วว่าเออ ผูกคอต่อแขนพี่น้องเอ้ยเป่าเค้กแล้วเรียบร้อย เมื่อนี้เพิ่นมาจัดวันเกิด บ้านน้ำโมงพี่น้องอ้าย คนเพิ่นอยู่เซโนพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นลงมางานแต่งอ้ายเนาะเพิ่นเป็นเสี่ยวกับเป่าไก่พี่น้องเป็นเป็นเพื่อนกับเป่าไก่เลยลงมาพี่เนาะลงมาจัดพี่พี่น้อง
ด้วยสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้ว
ขาดป่าเลยเนี่ยรับประลานลูกหลานกันเนี่ย
เอาให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยบ่อยช่วยจ้าเตือให้ได้ลูกได้เมียผู้จบผู้ดีเด้อบัดนี้
เอาถ้าวันน้ำ
เอาไว้ไว้เดือน
สร้างโบกครับ
เอาใจกูว่าเอาเอาอยู่บ้านน้ำโมงวะ
เอาถ้าวันน้ำโมงอยู่ใกล้กัน
อืม
คันอยู่ใกล้แม่ก็ไปยาก
เจ้าก็เลยแท้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้น้ำลายสิลงเค้ก
ป้าจะ เอาใกล้ๆขาดไปหา
แล้วคือหมอดูแซ่หลาวะ
บัดน้องสลาจะได้สาอันใจ น้องสลาเห็นกัน
บ้านกระเดือสัตว์ ตายเลย
ไม่ได้มาเลยได้นะ
มาไอ้ไส้แม่
จอบมาหมดยังจอบมา
มาละเอาหายกว่านี้หายกว่านี้
สร้างค่ะลูกงาน
เขามาผูกเพิ่นผู้ชายนะ
เอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนะพ่อนะแม่
ตัวตอนว่ะ ไม่ได้ก็ตัวก่อนว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถ่ายคลิปมาดูเฮ้ย
เจ้าค่ายคือ
เปิดได้นี่น่ะ
ยัง
กดตัวทั้งเทิงเลย
ได้ได้นี่บ่
อ่ากดกดกด เออ
ยังแต่ช่วงคงมาปรารถนาเจ้ามาจับ
มาเป็นเคยมันน้ำโมงมาไว้
เออผู้ใดจะเมียไว้เด้อไอ้ไส้เด้อ
เลยเมียไว้
แล้วผู้ใด แต่วันปีนี้ได้ น้องท่านมีเงินใส่ดอก
เอาเอาผู้นั้น
กูได้แม่ลูกไผ่แม่นะผูกเอ้าว่าซั่น
เดินมายามได้ใช้ลูกให้แม่
ไปหาส่งง่วงไปใกล้ๆใครได้เนาะ
ใกล้นี่เขาอยากส่งหัวได้ไหม
เออซาดอัญญามันกระเดือนี่ตี้จ้ะ
ไปกระเป๋าเลย
กระเป๋าไปนะ
ลุ้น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 ว้าวลุ้นโอ้โหพี่น้องน้ำเมียวจกใบแดงพี่น้องเอ้ย
เจ็ดศูนย์ได้หมด
เจ็ดศูนย์บอกหวยอีกว่าซั่น เจ็ดศูนย์ป้าแต่น้ำเมียก็เอาคือถือได้นะมันออกก่อนแล้ว
เพราะใบใบนี่มันใบนี่ว่าของแต่เว้นพูดได้ว่า เลข
นั่นจะได้แบบ
มาสิซอยเบิ้ลเบิ้ลหามันมีเฮาก็ได้เบิ้ล
ว่าจะได้สิไป
ซอยเบิ้ลหามันมีเนาะ
เป็นยังเคย
แบ่งสีแดงกันบ่
ว่าจะใช่
มีคือกันแบ่งสีแดง
อะไรกินเลย
อ่าน้องแซ่หลายซอยมีนี่ห้าร้อยบุญได้เงินให้พันหนึ่งเด้อมาได้
เออ
มีคำว่าเจ๊เด้อ
เอาไว้ขายได้ละใบละล้าน
มาเคยไปเมืองก็มาไม่ไหวได้
สิมาเป็นเคยวันน้ำมงก็ไม่ไหวเลยเนาะ
เออ
เมียไว้ไว้ได้สิเป็นลูกไข่ยา
เอาคนได้สุขุ
เอานี่
เอานี่
ไว้ว่ามึงอย่าซิงกูเฮ้ยมึงอย่าซิงกู
เอามาให้นั่งจอบเอาหน่อยผูกเดี๋ยวนี้ส่งเดี๋ยวนี้เหรือเป็นหยัง
โอ้ย
น้ำลายจิ
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
เอา
ไปส่งให้อีไง
ไปส่งพ่อเฮา
เออไปส่งพ่อเบียร์ก็ยังมีแห่
เอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่ไอ้สายเอาอีกบ่นี่
เอาอยู่บ่
โอ้ยตัวมันขี้ได้เอา
เอาอยู่บ่
ร้อยไปนะ
เอาเอาเอาบ่เสียงเสียงบ่ได้
เอาเอามาแล้วมันนั่นอยู่นี่
มึงอย่าลากล่อเฮ้ยว่านะ
เอาไปในโลก
เล่านั่นแหละว่ากูลากล่อกูไม่ได้บอกลากล่อ
ลาก
อย่าพากินแม่
ลายิงเบียร์ให้เราก่อน
เอาเบียร์มา
ใช้จอกก็จอกมา
คนควันคนละควันเอามาควันเอาแก้วมาน่ะนะแก้วนะแก้วนะ
เอาตัวใหญ่เด้อ
และใช้น้ำแข็งน้ำแข็งได้
อย่าได้ไว้ได้เลยมันไกลได้เลยเนาะ
เด็กแสดงน้ำไป
เอาไว้ได้เอาไว้ไว้
ไปหาผู้สาวจะไปเขาในโทรศัพท์ไปเขาไปตามอีกก่อน
เผาเอาบ่มีเงินช่วยดองพี่หนาสะก่อน
เนี่ยพี่ตูนเด้อบาทเขาหลายๆอย่ากินมันดมแมวดมหลาย
แมวดมแล้วได้กินคือแมวดม
มันกินหน่อยนี่แล้ว
ดีแม่ได้เด้อน้ำมันควันยืนว่ามันก็ดึงแล้วไม่ได้เงินหมื่นมาตื่นเลยได้เงินแสนเดือนมาได้เกมนี่ส่งกันดึงกันไป
ก่อนนะแม่มึง
ดึงแล้ว
นี่นะแม่เบียร์นะ
บอกกูอย่าให้มึงหมัดก่อน
มัดแล้ว
ฮะ
บ่
บอก
เอา
เอาซองได้บอกบอกบอกเป็นเมียใหญ่เป็นเมียน้อย
เอาก่อนแล้วมึงมัดจ้ะ
ผิดประเภทนี้
มาได้กล้องแล้ว
เอิ้นนี่น้ำยัดบ่ได้มืออยู่ดิแค่นั้นอยู่ดิอ้ายเฮา
ไปหาดอกไม้มายัง
ใหญ่นี่
บอกกูสิเป็นใหญ่มึงหมัดก่อนกูสิเป็นใหญ่
แต่
ส่งพ่อนี่นะ
แต่ท่านขอส่งเลยไปนั่นหมดเลย
ส่งให้ไพ่ดีปะ
หมดแล้วไปตั้งมาตั้งนั้นลุงเรื่องนี่เป็นเจ้าภาพตี
พ่อแล้วคนจึงลิงแล้วบุญเนาะ
มายังมองมองเคยปุ๊บมันขับว่ะ
ก็ได้กับเจ้าแล้ว
เตรียมเตรียมวุ้นไผ่กันคือของ
แม่ก็มาเซลเลยได้
อ้าวลืม สิงคโปร์
เราจะไปใจอ่อนหลักข้าเขาเลย
เอาลูกน้อยๆก็ไม่ใหญ่บ้านจิตระกันเอา
ใส่เบิดมี
โอ้ยผูก
เช้ามาเช้ามาได้น่ะ
ผูกแล้วก็ส่งคืน สองลูกสี่ดอกก็ได้เพราะว่าจะมาทอดหน่อย
จะเพียงเท่านี้พี่น้อง เจอกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องเด้อ
เอาไก่
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
เอาไก่
ช่องสาวนางเด้อพี่น้อง
บ่บ่แม่นะสิบ่ได้หัวจะเตือ เอาเอาไก่เอาไก่ไป
เอาเงินช่องไหลไก่น้อยตัวหนึ่งกับพ่อเลย มาเรียกให้พ่อ
ให้วันนี้เออไป
บ่
เฮ้ยได้ได้กูก็ได้เป็นใหญ่กูแถมอาเมียนเนาะ
ด้วยเงินครับอ้าว